Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game Season 2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผม ก็วันนี้แน่นอนเลยแพ็คก็เยอะแยะมากมายนะผม เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวทรัพยากรของคุณให้พร้อมกับการที่จะระเบิดศึกทัวร์นาเมนต์ในปลายสัปดาห์นี้อีกแล้วนะผม <laughs> ก็แน่นอนเลยตัวที่เข้ามานะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะผมนั่นก็คือสไปโนซอรัส Gen 2นะผมก็พูดทุกคลิปแหละเผื่อว่าใครผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะผมหรือว่ายังไม่รู้หรือว่าผู้ที่ติดตามใหม่นะผมก็ อัตรา drop แบงค์500 500 500นะผมก็จะเปิดให้เข้าตีกันวันศุกร์นี้ตอน2ทุ่มนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว signature ของเกมนี้เลย แล้วก็เป็นอะไรสำคัญมากในการไปทำโคม่าสไปนัทนะผม ซึ่งโคม่าสไปนัทโหดมาก <laughs> พูดเลยว่าโหดมากอ่ะตรงนี้ก็มีตัวเข้ามาใหม่นะผม อาแคนโทเซแก้นะผมก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันนะสำหรับใครที่มีอะไรครบพร้อมนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะของผมนี่ก็อะไรก็น่าจะพร้อมนะผมดูก่อนโอเคมีเลเวล10อันนี้เลเวล20นะผม ตัวนี้เอ้ยแลกเลยดิฟ้ายังไง มีประเด็นมีประเด็นทุกคนอาแทนโคเซกาไปก่อนอ้าวเอ้ยเราเลเวล20เราไม่กลัวแลกกันเดโอเค <laughs> ได้มีอีกหนึ่งใบแล้วนะผม โอเคสุดจัด <laughs> แล้วผมก็ทำการแลกเรียบร้อยไปแล้วนะผมโอเว่นไปจัดการหน่อยดิอ่ะก็เช้านี้ก็แพ็คมากมายเลยนะผม ซึ่งแพ็คนี้ผมติดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะผมCollector Exchanging นะผม จริงๆแล้วผมต้องตีตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะผมแต่ผมไม่ว่างนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมว่างทำคลิปวิดีโอเยอะๆ มีเวลาทำคลิปเยอะๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจการกด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับผม <laughs> พี่ป๊อปขอไม่มากเลยขอแค่นี้นะผม มาเช้านี้เล่นอะไรที่มันแบบว่าสบายๆเหมาะกับบรรยากาศช่วงนี้ที่ฝนตกชุบ เรียกว่าตกแม่งจนบ้านกูน้ำจะท่วมเลย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้อะมาเล่นแพ็คนี้กันหน่อยนะครับผม Monster of the Deep <laughs> แก่งจริงๆ เรียกว่าลอยมาตามน้ำเลยเจ้าพวกนี้ <laughs> มึงจะแข็งไปไหนเนี่ย แต่ว่าก็โอ้ไม่เท่าไรหรอกเชื่อดิฉันเชื่อนะพลังของพวกนายว่าจะต้องล้มได้โอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม มี3,800เลยนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมไม่ได้ดิเราต้องล้มธาตุนี้ก่อน 4,000 เลยเหรอ โอ้โหเยอะเกินไปละไม่ไหวนะผม400ผมว่าไม่น่าไหวว่ะต้องจัดตึงกันซะหน่อยว่ะนะไอแกนนี้นะผมมา500กัน น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> 500เป็น700โอ้โหโจมตีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโจมตีแบบสุดจัดเลยทีเดียว แล้วก็เราต้องมีตัว signature ที่จะล้ม 3,800 กับ 1,800 นะผม แล้วก็ damage มันเยอะมากด้วย ธาตุกระดอง 400ผมต้องใช้ฮาฟี่แล้ววะทุกคนถ้าไม่ใช้ฮาฟี่โอซอรัสนี่สงสัยจะแย่นะมาลุยกันดีฝ่านะผมสำหรับยกแรก 500,000 บาทเลยทีเดียว <laughs> มึงจะแพงไปไหนเนี่ยมา สู้กันซะหน่อย ดูซิว่าใครนี่จะเจียวแน่พอกันถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.4 <laughs> ใช่ไหมไม่น่าใช่ป่ะอาการนี้โดนมันโจมแน่มันไม่เปลี่ยนเอาเปลี่ยนว่ะนึกว่าจะไม่เปลี่ยนตัวนะผมมาเลย <laughs> เต่าใบไม้ปะทะเต่าใบไม้ใครกันแน่จะเจียวแน่ประกันนี่เอาเด้อโดนตบไปทีนึงเรียกว่ากามแทบจะหลุดเลยทีเดียวสะเทือนซาง <laughs> แต่ฉันมี stack 2แล้วฉันจะล้มแกอยู่แน่โจมตีอีกโดนจัดเอื้อโอ้โหผมน่าจะเอาตัวที่มันมีเลือดเยอะกว่านี้มาว่ะเพราะว่าดูจากอาการแล้วสงสัยไม่ตาย <laughs> ตายดิมีเลยจะไม่ตายโอ้โหอาการนี้มันต้องโจมตี3แล้วว่ะโอ้ยโจมตี3เดี๋ยวแจมเอื้อโดนกัดตายไปนะผมแต่ว่าก็ทำไว้ให้เพื่อนได้อย่างลงตัวแล้วก็มีแววว่าจะชนะแล้วนะผม <laughs> ฉันชนะแกแล้วจัดการมันนี่สิเทสโอ้โห 4,000 เลยนะโจมตี4นะผมแล้วก็แอบเหลือไว้เพื่อนหมดเลยสบายโลน <laughs> ตบมันลิซิเทสนี่นะเรียบร้อยตบไม่ได้ไม่มีมือลืมไป <laughs> เรียกว่าใช้ดาบพุ่งชนเลยดีกว่ามันง่ายดิ 1,188 เลยทีเดียว นี่มันโจมตีเท่าไหร่ถ้ามันโจมตี3นี่ถือว่าไม่ให้เกียรติเราสุดๆ <laughs> โดนกัดนะผมแสดงว่ามันเห็นว่าเราเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันโอเค โหฮาปี้จะไหวไหมเนี่ยไหวดิโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4เลยทีเดียวแล้วก็นี่ขนาดเอา damage เยอะมานะ 1,300ผมรับได้1ทีนะ1 2 แสนผมเหลือ1เอง <laughs> เรียกว่าโอ้โห หินดินลูกรังจัดๆไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะเนี่ยเรียกว่าน้ำไหลหลากเลยเดียว <laughs> มาไทโลซอรัส damage มันแทบจะท่วมเลือดเลยนะโจมตี3เสร็จเราแล้วนะผม <laughs> เหลือแค่1ใช่ไหมตายซะเถอะถึง damage จะเยอะนี่ขนาด damage มันลดแล้วนะยัง662นะผมงับก็ให้นี่นะรู้จักฮาฟี่ของฉันไหมเรียบร้อยนะผมในยกแรกผ่านไปด้วยเด้ <laughs> เจ๋วแจม ก็อย่าลืมไปทำกันนะผมสำหรับ season pass นะผมลืมพูดไปเลยก็ใกล้จะยุติลงทุกทีแล้วนะผมเหลือแค่2วันกับ12ชั่วโมงนะผมเห็นตัวโมเดลเว็บๆที่จะเข้ามาใหม่นะผมสีก็คล้ายๆกับสเตโกซอรัส gen 2เนี่ยแหละแต่ว่าเป็นต้องเรียกว่าเป็นแองกิโลซอร์นะผมแต่ว่าชื่ออะไรก็ยังไม่มั่นใจนะผมแล้วก็ตัวรูปร่างลักษณะเป็นยังไงก็ยังไม่มั่นใจนะผมเดี๋ยวจะเอาภาพโมเดลมาลงให้ดูก็แล้วกันถ้าเกิดว่าว่าง <laughs> เดี๋ยวพวกมึงรอกันอีก2วันเดี๋ยวมึงก็รู้แล้ว <laughs> ตึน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 โอ้โหแข่งแล้วก็ <laughs> มึงจะแข่งไปไหนอะไรขนาดนี้1,200เราเอาแอลโมไนไปดีกว่าโอเค แล้วพอมีแอลโมไนเสร็จแล้วมันคือมันต้องมีเลือดแล้วมี damage ด้วยไงทุกคน แอลโมไนเสร็จแล้วเดี๋ยวตัวนั้นมามัน 3,800 แล้ว ไม่มันเยอะอย่างงี้วะฮะ มหันตภัยร้ายแห่งลุ่มแม่น้ำทะเลเดือดเลยทีเดียว 3,800 ตะกี้เราใช้ฮาฟิโอนี่เราโอ้โหโจมตีถึง4เลยนะมี515นะผม เราสงสัยต้องใช้เดือดเดือดกันบ้างแล้ววะต้องมีเดือด <laughs> มันต้องมีเดือดว่ะไม่อยากเอาจริงนะมันต้องเอาจริงกันซะหน่อยนะผมแล้วก็ พอนั้นเราต้องมีธาตุน้ำสักตัวหนึ่งนะที่แบบว่า ทรงพลังแข็งแกร่งดังหินผาเหล็กกล้า <laughs> อ่ะนี่อ่ะน่าจะไหวแล้วเพิ่ง 2,000 กับ 2,900 นะผมรับ damage ได้1ทีก็น่าจะสวยอโลนแล้วไปลุยกันดีกว่านะผม ไม่รู้ว่าผมเลือกมาถูกหรือเปล่าเฮ้ยผมเลือกตัวสุดท้ายมาผิดธาตุอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยตายแล้วลืมไปเลย เมกาโลดอนมันแพ้ธาตุดิวะ <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้ได้ อย่าเพิ่งไปตกใจอย่าเพิ่งไปตกใจเชื่อดิอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆล้มๆไว้ <laughs> ใจเย็นๆล้มๆไว้เราต้องสู้ได้ใจเย็นๆเปลี่ยนตัวมาแล้วนะผมนั่นเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> โดนโจมตีหนึ่งเลยโอ้แย่จะจัด ไม่ไหวตึงแล้วว่าอาการนี้ <laughs> ป้องกัน1ป้องกัน2เหลือ1นะผมยังมีโอกาสชนะอยู่ใจเย็นๆเอาไว้นะผม <laughs> ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่าโจมตีหนึ่งนะผมโอเคเอ้ยยังอยู่ได้ นี่มันก็ไม่ไหวแล้วว่าต้องเปลี่ยนพี่เมกาโลดอนไปแล้วนะผมโอเค แล้วก็เก็บ stack ไว้3นะผมดูซิมันจะเปลี่ยนตัวมาไหมแต่ว่าผมว่ามันเปลี่ยนว่ะ <laughs> มันเปลี่ยนว่ะแล้วเราจะเก็บมันยะไม่เปลี่ยนด้วยโจมตีสิโอเค โอกาสชนะมาแล้วทุกคนเอ้ยลงไปนอนกองพี่เมกาโลดอนขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ <laughs> หยิบมาผิดจริงๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็เราท่าเสมอใช่ไหม900 900ผมไม่มั่นใจผม1 2 3แล้วก่อนอ่ะมาอย่างน้อยๆก็ยังรับได้แน่ๆนะผมโจมตีมันนี่นะให้มันรู้จักโรมิโอแอนจูเลียสมั่ง <laughs> ตายไปเลยนะผมมา928นี่บวกค่า AGI ก็1,000นะผมโจมตี 2,000 เลยไม่มั่นใจแล้วโจมตี3โอ้โหมันเดือดจริงอะไรจริงนะเนี่ยเอ้ย <laughs> ดูตัวสุดท้ายก่อน900เหมือนกันเลยวะ โหดเหี้ยมอำมหิตไปไหนเนี่ย900เหมือนกันเลยวะเปลี่ยนตัว <laughs> ต้องใช้อาการหลอกล่อแล้วอาการนี้ถ้าไม่หลอกล่อไม่ได้นะผมแล้วก็หลอก stack มันด้วยโอเคมา ดูซิว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่ โจมตี4เหลือ1อีกโอ้โหบ้าที่สุดตายแล้วกู โดนกระแทกแอลโมไนท์ จริงๆก็เอาแอลโมไนท์ไว้ปิดฉากนะผมแต่ดูจากอาการแล้วแอลโมไนท์เหลือเลือดแค่1,000เดียวนะผมถึงจะโจมตี500แล้วลด damage ฝั่งนู้นไปครึ่งหนึ่งก็ตาม โจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5เลยอะโอ้โหตายแล้วนี่ถ้ามันเหลือตัวหลังผมแพ้เลยเนี่ย ยัง <laughs> ไม่นะกัดก็ให้นี่ร้องอิงเลย <laughs> เออไม่ได้อย่างงี้ดิมา โอ้โหไอ้แกปลิงมาเลย <laughs> มาเจอกันหน่อย ดูสิโจมตีหนึ่งด้วยโอ้ยตายแล้วเอ้ย มันจะถึง 2,300 มันโจมตีหนึ่ง มันเหลือ3 <laughs> มันพูดยากอ่ะป้องกันดีกว่า เอ้ยตายแล้วมันมี6เลยนะตายแล้ว <laughs> รู้งี้โจมตีมันก็ดีอ่ะแต่ผมก็กลัวมันป้องกัน2นะผมโจมตี5เอาแล้วอย่างนี้แหละมาแล้วเส้นทางแห่งชัยชนะของฉัน <laughs> มึงตายอย่าอยู่เลยไอ้แกบลิงอย่าไม่แน่ 2,700 ลงไปนอนกอง เกือบแก้ปัญหาไม่ได้อ่ะ <laughs> โอเคชนะแล้วโอ้โหเลือกตัวไปผิดชีวิตก็เปลี่ยน <laughs> แต่ก็ยังกู้สถานการณ์กลับมาได้นะผมโอ้ยให้ไม่ได้อย่างนี้ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ยโกนะให้ไม่ได้อย่างเงี้ยสิ 4,000 เลยนะโอ้โหเยอะมากเลยนะเดี๋ยวแต่ว่ามันไม่เปลี่ยนตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้รอบสังหารนะผม <laughs> เอาตัวรอบสังหารไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เราต้องมีธาตุถ้ำก็ต้องตัวนี้แหละแข็งแกร่งสุดในตอนนี้ของเรานะผม แล้วทำไมมีตัวมาขั้นปลาหมึกได้ไงวะเนี่ย ปลาหมึกทำไมไม่เรียง3ตัวไม่มีตัวมาขั้นได้ไงอ่ะมาลุยกันดีกว่านะผม มาเราจะ ควบกันแบบช็อตต่อช็อตนะผม ดูซิใครจะเจ้าแน่กว่ากัน900เพิ่มไม่เยอะโจมตี <laughs> เรียกว่ากดก่อนได้เปรียบไม่นะเหลือ 1,300 โอเคมันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วผมรู้ <laughs> แกจะเปลี่ยนมายังไงฉันก็ไม่สนอยู่แล้วเอาแด้เหลือ1 1,400เหมือนกันเลยอะ 1,419ไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีอย่างนี้เรารับได้นะป้องกัน1เหลือ1เอาแด้มาเลย <laughs> ว่าฉันรับได้ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่โจมตีอีกตายแล้ว เดือดสุดๆเท่าที่เคยมีมา <laughs> เดือดสุดๆเท่าที่เคยมีมา เราต้องเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวเหลืออาวุธลับไหม ผมว่าต้องเปลี่ยนตัวเหลืออาวุธลับว่ะทุกคน เปลี่ยนตัว แล้วก็เหลือไว้3นะผมโอเค นะ <laughs> มาลองกันมาทดลองกันดูซิว่าจะอุ้ยลุงนี้ป้องกันก็ดีอ่ะโถ่เอ้ยโดน4เราตายเอาเปลี่ยนตัวเหลือ3นะผมดูซิมันโจมตีเราเท่าไหร่ ไม่โจมตีอีกมันเหลือ3เท่านั้นมันเหลือ3เท่านั้นกดมันเลยไหมกดมันเลยไหม เล่นยากเหมือนกันว่ะ <laughs> เล่นยากเหมือนกันว่ะแต่เรียงสวยแล้วนะ เรียงสวยได้ตัวนะ900 100อันตรายมากเลยนะเก็บให้หมดเลยดีกว่าโอเค เอ้ยป้องกัน2เองรู้งี้กดมันเลยดิแฟมันมี5นะผมทำโจมตี5เราตายโจมตี4เรารอดนะผมโจมตี4โอเค <laughs> ไม่ตายนะผมด้วยการที่มันเหลือสแต็ก1เลยทำให้เรารอดมาได้โอเค เสร็จโกละทีนี้ <laughs> ออกมานักลอบสังหารแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ไม่ใช่นี่ทะเลโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4แล้วผมยังต้องโจมตียัน4เลยเหรอเลือดเยอะมากเลยนะแต่ว่าก็เสร็จเราแล้วงานการนี้ตาย ตั้มเรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> ในที่สุดใต้สมุทรก็เต็มไปด้วยศพของพวกแกมาเลย มีสี่ฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะตามเพื่อนแกไป <laughs> ไม่ใช่ว่าจะทนอยู่ได้นะจะตามเพื่อนแกไป6,000เหมือนกันเลยอ่ะโหโจมตีได้ดูเดือดเลือดพล่านมาก <laughs> เมื่อกี้แกทำอะไรฉันเอาไว้ฉันตามมาแก้แค้นแกแล้วเตรียมใจรับไม้ตายของฉันไปไม่ใช่ไม้ตาย นี่แน่เจอท่าจุ๊บป๊อกเข้าไปนะผมลงไปนอนกองอีกตัวเอ้ยตัวนี้ทำไมไม่จม <laughs> มันลอยมาตัวตะกี้ เฮ้ยปลาหมึกโดนจะจันกันนะ <laughs> ทั้งฝั่งมันฝั่งเรานะผมเรียกว่าเป็นกระสอบทรายให้เพื่อนทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคตายไปแล้วนะผมเสร็จโกแล้วทีนี้ออกมา <laughs> เลือดก็เต็ม damage ก็เพียบยังไม่ชนะก็ให้มันรู้ไปไม่ตายก็ได้ใช้ <laughs> ฉันจะฝังแกอยู่นี่แหละนี่แน่ เตรียมเลยเนี่ยเดี๋ยวจะขุดหลุมไว้ให้นี่ไงทำการขุดหลุมแล้วนะผมแล้วก็กบเลยเรียบเลย <laughs> กบอย่างสวย รวยทรายเลยทีเดียว <laughs> โอเคชนะนะผม โอ้โหตั้งแต่ผมทำเมกาชีรอนไปเลเวล20เนี่ยรู้สึกว่าฝั่งนู้นนี้มันจะแข่งไปถึงไหน <laughs> นะแข่งจัดๆเลยทีเดียว แข็งมาก <laughs> แต่ผมจะกดมันเลือดอะไรไม่ต้องการใดๆทั้งนั้น <laughs> เราจะไม่ใช้เลือดแล้วพูดเลยแล้วเราจะไม่ใช้สัตว์น้ำแล้วเราจะขยี้ให้หมด <laughs> อ๋อได้ถึงเลือดจะน้อยนะผมแต่ว่า damage ถล่มทลายแล้วก็กดฝั่งนู้นด้วยโจมตีให้มันรู้ว่าเรานี่เก่งมาก <laughs> นี่นะเอาแด้อีกทีหนึ่งแกตาย <laughs> เรียกว่ากดดันฝั่งนู้นจัดๆเราจะไม่เป็นสาย manual อีกแล้วจะไม่เป็นสาย defense เราจะเป็นสายโจมตี ทางกายภาพ เราต้อง defense ไหมไม่ดีมั้งโจมเลยไหมมันป้องกันหนึ่งแน่ๆผมรู้ อันแน่ป้องกันหนึ่งเนี่ยผมโอเค <laughs> พวกแกปานตายหมดแน่วันนี้โจมตีสองสิท่าโจมตีสองนะผมเป็นเหยื่อล่อไงเพื่อให้ทุกตัวตายทั้งหมด <laughs> เราต้องมีเหยื่อล่อก่อนแค่นี้ stack ของฉันก็พอแล้วดูเด้2,222เลขสวยมากโจมตีหนึ่งนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งก็แล้วกันเผื่อตายนะผมโอเคตายขยี้สัตว์นี่นะ เมื่อกี้แกทำร่างที่สองของฉันใช่ไหม นี่แหละคือร่างที่สามของฉัน ฉันจะขยี้แกให้เละ <laughs> เอาเปลี่ยนตัวนะผมโอ้โหตัวนี้มีแค่เลือดอุ้ยสวยมาก โคตรเท่ มีแค่2ใช่ไหมเจอเด็กเร็วเข้าไปนะผมโจมตี1โจมตี2แสน4แถมเดี๋ยวจะหาว่าไม่เอาจริง <laughs> ตายนี่นะสวยมากเป็นไซราท็อปแห่งท้องทะเลอะ <laughs> ลงไปนอนกองหัวมึงเหมือนกรเลยนะเหมือนมากเลยทีเดียวเลเวล32นะผมโคตรเท่ เอาอย่างนี้ก็ปิดฉากด้วยตัวนี้ดิแล้วเมกาชีรอนไม่ได้เปลี่ยนมาไม่ได้ใช้ไม้ตายนะผมดังนั้นใช้ตัวที่ฝังได้นี่แหละ <laughs> ฝังได้ทุกตัวถ้าท่าเนี้ยพูดเลย เป็นตัวที่ฝังมิดๆนะ <laughs> โอเคฝังปลาหมึกไป2ทีแล้วนะผมจากยกก่อน <laughs> ยกนี้ก็ยังตามกลับมาฝังอีกเรียบร้อย แทนก็ได้ติ๊กติ๊กแล้วนะผมขอการ์ดทองแล้วกันตืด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 อ้ายเลยไปทีเล็กหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> แอมพิซิคอน <laughs> ต้องร้องโอ้โหสู้ซะดูเดือดได้การ์ดยิ่งโคตรเดือดก็อีก <laughs> เดือดเลยอะหัวปุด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 เลยงานนี้โอเค ก็จะลืมมาฟาร์มกันนะสำหรับตรงนี้นะตัวผมเองก็ เรียกว่าได้JW ไปแบบจุกๆแล้วนะแต่พูดถึงผมจะเปิดไม่ได้การไดโนเสาร์ก็ตามนะผมแต่ว่าเอ้ยผมเปิดได้ใบหนึ่งนะผมลุงบักนะผมจะบอกให้ไม่ใช่ว่าผมเปิดไม่ได้นะโชคดีจะจัดเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมก็ลุงบักใช่ไหมผมเปิดได้ลุงบักจริงๆทุกคนนี่ไงมี2ใบแล้วนะผมก็ผมสู้ในไอ้นั่นได้มาใบหนึ่งยังไม่ได้ฟักนะผมในแพ็คนะแล้วก็เปิดได้อีกใบหนึ่งก็เป็น2ใบแล้วใช่ไหมแล้วลุงบักปัจจุบันนี่ตอนนี้ แล้วผมได้อีก2ใบนะผมทีนี้ก็จะเป็นเลเวล30แล้วนะผมสำหรับลุงบักว้าวสุดยอด <laughs> ก็ขาดอีกแค่3ใบเท่านั้นนะผมก็จะเป็น level max นะแต่ว่าจะไปหาที่ไหนละ3ใบ <laughs> ยากเย็นจริงๆอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ป๊อปด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กด Subscribe กดติดตามกันนะผมวันนี้ผมนายป๊อป Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ